ทำมาถ่ายรูป
วังน้ำเขียว
ถ่ายรูปตรงนี้แหละ ย่านวัดโฮมนี่ก่อน <laughs> มันโฮมหน่อยๆ
โอ้เขาปลูกต้นนั้นนี่เด้ต้นนั้นดอกคายกำลังงามสักหน่อยก็งามแล้วนี่ เนี่ยฮะวังน้ำเขียวนะครับ
ก็ถ่ายแค่นี้
ยอดภูเบี้ยจอมภูเบี้ย เนี่ยเดินชมดูครับ ต้นดอกคายซากุระลาวกำลัง งามนะครับอีกสักเป็นไอเดียที่ดีนะครับปลูกต้นดอกคาย วังน้ำเขียวนะครับ บรรยากาศดีนะฮะ ทางนี้ก็คือไปล่องแจ้งนะครับไปเมืองล่องแจ้ง ถ้าน้ำมันเยอะกว่านี้มัน จะสวยนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะขายของนะครับ มีร้านอาหารนะ ขัวข้าม
นี่ เป็นวิดีโอกับกัน
ฮะ
พี่เล็กจะขึ้นไปเอาไอ้
ฮะ เอาเลย
อยู่ตรงนี้รอนะ
เออเออ
นี่ให้นั้นเดินไปอีกมันจะมีอีกที่หนึ่ง
เออ เออเออ
จะไปเอาไอ้ต้นมะเดือยหินก่อน
เออเออได้ได้ได้
ละอยู่ตรงนี้รอ
เออ โอเค
อันนั้นก็เดินขึ้นไปอีกนะ
เออ สวยครับ <laughs> อันนี้จุดข้ามเลยเนี่ย <laughs> โอ้สียางได้บนอนี่ เด็กก็มาเล่นกันนะครับ ไม้ไผ่ วังน้ำเขียวนี่เป็นจุดหนึ่งที่ใครมาไซสมบูรณ์ก็จะต้องมาเที่ยวนะครับ แต่น้ำมันยังไม่เยอะ ถ้าฝนมันตกหนักกว่านี้เนี่ย น้ำมันจะเยอะครับ มันจะสวย น้ำจะไหลแรงนะฮะ แล้วก็มันก็จะมองเห็นจอมภูเบี้ย สวยครับ อันนี้เฮ็ดครัวบ่
แม่นแล้ว
เฮ็ดครัวถาวร <laughs> เวลายามน้ำมันไหลแห้งๆเนาะ
น้ำไหลแห้งๆก็แห้งท่วมเลยเนี่ย
เออเป็นท่วมมันบ่โอ้
หัวในไตไว้เลยน้ำ
ครัวใต้บ่ได้เนาะ เพิ่นเลยเฮ็ดเป็นครัวถาวรนะครับ เด็กๆมาเล่นน้ำ